งานนี้มีบวกอีกแล้วนะครับสำหรับทนายเดชากิติวิทยานันหลังจากที่ออกมาระบุนะครับว่าเตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายกฤษณะอดีตทนายความของคุณแม่นะครับแต่จะเป็นข้อหาอะไรานั้นยังไม่ทราบเข้าใจว่าน่าจะเป็นการหมิ่นประมาท หรือไม่นะครับหรือว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือไม่โดยล่าสุดธนาเดชาซึ่งเข้าใจว่าเดินทางไปทํางานอยู่ทางภาคใต้นะครับแล้วก็กําลังพักผ่อนจุกรู้จุกรูอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าไปได้รับแจ้งจากนักข่าวอันนี้ก็ไม่รู้ว่านักข่าวคนไหนนะครับไปไปเอาความเนี่ยไปเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าธนกฤษณะเนี่ยไปพูดจาอะไรบางอย่างทําให้ธนาเดชาได้รับความเสียหาย พอเอาไปฟ้องธนาเดชาแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นการฟ้องนะหรือข่าบข่าวไปบอกหรือว่าเป็นการเสี่ยมอันนี้เราก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับและเข้าใจว่าการไปพูดนั้นเนี่ยทำให้ธนาเดชาเชื่อพอะนาเดชาเชื่อเสร็จปุ๊บแกก็อาจจะโกรธนะที่ไปเชื่อแล้วก็ทําให้คิดว่าตัวเองได้รับความเสียหายก็เตรียมเลยครับ วันจันนี้บอกว่าเดี๋ยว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 ก่อนรีบกลับเลยนะกลับจากภาคใต้นี่นะครับก็จะเดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรีเพื่อไปแจ้งความดําเนินคดีกันต่อไปนะครับคือจริงๆก่อนหน้านี้ทนายเดชาก็เหมือนจะโพสต์แลนะว่าสำนวนคดีมันไปอยู่ที่อายการแล้วก็หมดหน้าที่ของแกล,ละสสาหรับคดีของคุณแตงโมก็จะได้ไปทํางานในภารกิจหรือว่าคดีอื่นๆต่อไปก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้แต่เอาไปเอามาไม่จบอีกแล้วครับไม่รู้ว่า นักข่าว่ายไหนนะเดี๋ยวมันก็มีคอนเทนต์อีกนะแสดงว่านักข่าวเนี่ยก็ต้องการคอนเทนต์อยู่เหมือนกันนะพอไม่รู้ว่าตั้งใจไปบอกหรือว่าเผลอคุยกันแล้วเอาไปบอกอยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะแกไม่ได้พูดถึงรายละเอียดว่าเป็นใครแล้วก็เนื้อหาที่เขาไปบอกอเป็นอย่างไรสุดท้ายก็ยังไม่จบนะะหมายถึงว่าความขัดแย้งอ่ะนะนะคือ ก่อนหน้านี้ก็ไปแจ้งความระเมินคดีกับคุณแต้งใช่ไหมคุณแต้งพงศกรซึ่งเป็นอดีตแฟนของคุณแตงโมแล้วก็พี่สีสีสุวรรณจันญ,ญานะครับก็ไปแจ้งความสองคนนั้นก็มีกลัวล่าสุดก็จะไปแจ้งความทนายคุณแม่อดีตทนายคุณแม่คุณกฤษณะแม่รู้ว่าคุณกฤษณะไปพูดจะอะไรแล้วไปไปนินทารับหลังหรือย,ยังไงกับทนายเดชาหรือเปล่าแล้วนักข่าวเอา ข้อมูลอะไรไปเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปสรุปแล้วก็คงต้องจุกกรู้ก็คงต้องหยีหิวนะกันต่อไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากสนับสนุนยุคนทีมข่าวยุคนนะครับอ่ะขายของหน่อยนะแหนมยุคนครับชุดละร้อยห้าสิบบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ชุดละร้อยห้าสิบนะ แงมยุคนสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละร้อยห้าหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็ววรบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะนะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่าได้รวยเหมือนกับแม่ค้าข้อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะนะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับชุดร้อยหบาทนะวันนึ่งทาไม่เกินแปดสิชุด วันหนึ่งทำประมาณ60-80ถึงหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำหนึ่งชุดมี10ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะฮะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหมพริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมี10ชิ้นชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับราได้ก็ไปไหนละครับเอามาทำข่าวนะนะครับเพราะว่าต้องมีทีมข่าวนะ นะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะปนอยู่กับไอคอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความอินบ็อกซ์ก็ได้ ก่องข้อความเพจ ec ยุคนหรือว่า n o r m a ัยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมไปไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอยื่นไ,ไม่เป็นนะผมเนี่ยชัดเจนนะครับผมขายอย่างอื่นไม่เป็น,นผมขายในของที่ผมคิดว่ามันดีซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคนไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดี ให้ทุคนไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ทำองเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีไรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่ามันอร่อย่ะนะครับเพราะนั้นก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเิาหน่อยคือผมอันไหนผมผมผมไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสัมองสัมางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรืออะไรอย่างอื่นอนะ่ะผมยากนะผมไม่เอาอะนะผมผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวอะไรว่าขายแหนมแลไปให้ขายให้ไปขายยาบ้าเห,หรือยังไงครับเนะ ก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปลบกวนไม่ได้ไปทําร้ายใครอะนะครับไม่ใช่ว่าไปขายอะไรให้ไปขายอะไรนะขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันหรือโอ้ผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะยากผมกระดาษปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันมันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย กระดาษปากกระดาษใจด้วยนะไม่เอาเอานี้แหละไขน่นยไเล้นะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชมไส้อัวไส้อัวหมูไส้อัวสูตรบ้านแม่เพื่อนมีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ2องรอยี่สิบครึ่งโลทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บปิดไม่ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้างนะไสอัวสูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วสมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทํานี่อร่อยไสอัวนะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงเราว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็นี่ไงเราก็เอาไสอัวมาขายเดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้วันหนึ่งนะทําไม่เกินสี่สิบชุดนะเพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อยแม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขายุเยอะแล้วนะครับเ,เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลงเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลําบากอีกนะแล้วทำเยอะเนี่ยทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อยของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อยมันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะ่ะที่เขาเรียกโอมาเาเซะ โอมาการเซโอมาซาเกะอะไรสักอยาก่างเลยนะครับโอมาการเซโอมาซาเกะเนี่ยนะเขาก็จะทาเห็นไหมเขาก็จะทําเป็นชิ้นๆใช่ไหมมนเลยดูมีคุณค่าพ,พ,พิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนดาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ดเพราะมันไม่เผ็ดสําหรับผมนะ แต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำาปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละอร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางนี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยนะเพราะผมเป็นคนเหนือนะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อนนี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะนะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม,มมอแบบนั้นเลยอ่ะแต่อันนี้ขนาดแพ็คเนะียแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์เขาว่าสนใจเข้ามานะครับหากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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 ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาดมีอะไรคับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผมอยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิมของต้องเหมือนเดิมนะครับมันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่ อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทํางานมาเย็นสกงุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ยไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะไส้หัวเนี่ยสองรอยยี่สิบผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งจะทไม่เกินสี่สิบนะครับถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่าก็ เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะถ้าผมทําเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่านะมันจะเก่าเราทําแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลยนะสนะองอย่สนะขออนุญโม้หน่อยเถอะนะไส้อ่วนเนี่ยชอบมากเลยนะจะให้มีโม้ได้ยังไงนะครับคือถ้าผมไปขายครีมย่เงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะ ที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมคำทําไม่ได้หรอกยาเลยนะเดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าเปอ่ะนะเสียชื่อเปล่าเป่าอ่ะยาเลยนะยาเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะนะไม่เอาไม่เอา ยังไงก็ไม่เอานะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอาพูดเรื่องจริงนะครับอืมเอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทํางานนู่นนี่นั่นแต่มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามันก็เลยมาขายแหนมดีกว่ามีแหนมนะนี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อัวเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอ่ะก้วยฉาบของขาดนะน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลรราะนะสั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็นอินบ็อกซ์ต่องข้อความเพจอีซียุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนมี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ <Ừ. S 1> เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆมัมนเน,นี้ยนะร้อยกว่าชุดร้อยกว่าชุดก็ขอพวกคุณมากนะครับไม่โลภอะ่ะมีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันพันชุดอะ่ะไม่ทำนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้นทำตามเท่าที่ทำได้นี่แหละ นะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนนะครับอโอเคนะเจอก,กันเรื่องแกงคอชินเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะแล้วอะไรเวลาพูดถึงนโยบายต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศนะ์อะไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุนสวัสดีครับ